ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา รีวิวปุ่มกดของ Zontes 350G ไม่ใช่ครับ Zontes 368G นะครับ ที่กำลังโด่งดัง แล้วก็เป็นกระแสอยู่ในขณะนี้นะครับ เดี๋ยวจะพากันไปดูนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับว่าในปุ่มกดมีอะไรบ้างนะครับ มาดูด้านซ้ายกันก่อนนะครับ ปุ่มตรงนี้ก็คือเป็นปุ่มไฟสูงไฟต่ำนะครับ ปุ่มตรงนี้ก็คือเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ ปุ่มนี้ไฟเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้าย ปิด เลี้ยวขวาปิดนะครับ ส่วนปุ่มข้างล่างคือแตรนะครับ ส่วนปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มไฟสปอตไลท์นะครับ ปุ่มนี้ปุ่มเซตก็คือเซตหน้าจอนะครับ ปุ่มนี้ก็คือเป็นปุ่มโหมดนะครับก็คือเลือกหน้าจอนะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ก็คือ ตรงนี้เป็นสวิตช์ off run ปิดเปิดเครื่องยนต์นะครับอันนี้เป็นการเปิดโหมดสปอร์ตโหมด eco อันนี้เป็นการเปิดระบบเพื่อสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ อันนี้ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่มปิด traction control แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดเบาะนะครับ ส่วนตรงนี้เป็น ปุ่มเบรกมือนะครับ ก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวปุ่มบนแฮนด์ของ Zontes 350G นะครับ Zontes 368G นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งให้กับช่องของผมด้วยนะครับสวัสดีครับ